สาวกำแพงเพชรโอนเงินผิดบัญชี 6,000 บาทแจ้งอีกมุม พร้อมคืนทีเดียว ส่วนคลิปประชดแค่พูดเล่น เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 มีกรณีโอนเงินผิดบัญชีที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์หลังจากที่ Facebook Page อยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part 7 ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโทรทวงถามเงินจำนวน 6,000 บาทที่โอนผิดไปยังบัญชีปลายทาง โดยปลายสายซึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้บอกว่าไม่ได้ขอให้โอนมา และจะคืนเงินให้วันละ 20 บาท ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อผู้เสียหาย ซึ่งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้โอนเงินผิดบัญชี โดยหมายเลขพร้อมเพย์ที่ใช้โอนผิดเพียงแค่ต่างกัน ที่ตัวเลขเดียวคือเลข 8 กับ 3 ทำให้เงิน 6,000 บาทถูกโอนไปยังบัญชีที่กำแพงเพชร ผู้เสียหายได้พยายามติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่โอนผิดแต่ไม่สามารถติดต่อได้ จึงได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรคอง และแจ้งธนาคารเพื่อหาทางติดต่อเจ้าของบัญชี ทางธนาคารได้ช่วยติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าของบัญชี แต่สามีของเธอรับสายและบอกว่าให้ติดต่อภรรยาเองในช่วงเวลาหลัง2 ทุ่ม แต่เมื่อผู้เสียหายพยายามโทรติดต่อก็ไม่ได้รับสายเลย จึงต้องให้คนที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรไปตามหาตัวเจ้าของบัญชีที่บ้านแต่กลับไม่พบตัว เจอเพียงแม่ของเจ้าของบัญชีที่โทรติดต่อให้คุยกัน เจ้าของบัญชีที่ได้รับเงินโอนผิดนางสาวเอ นามสมมติ ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ามีคนโอนเงินมาผิดจากจังหวัดสงขลาเป็นจำนวน 6,000 บาท แต่คนที่มาทวงเงินที่บ้านเธอนั้น ไม่ใช่เจ้าของเงิน ซึ่งวันที่มีปัญหาทางโทรศัพท์นั้นเธอไม่ได้อยู่บ้าน และมีปากเสียงกันบ้างแต่ตอนนี้ได้ตกลงกับเจ้าของเงินตัวจริงแล้วว่าจะคืนเงินเต็มจำนวนไม่ใช่คืนวันละ 1 บาท หรือ 2 บาท โดยจะโอนคืนทั้งหมดภายในวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ทั้งนี้เจ้าของบัญชีที่ได้รับเงินโอนผิด ยังได้กล่าวว่าการพูดว่าจะคืนเงินวันละบาทนั้น เป็นเพียงการประชดประชันในขณะมีปากเสียงกันเท่านั้น ตอนนี้ทุกอย่างได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว และคนที่เข้าไปโวยวายที่บ้านเธอก็ได้ยกมือขอโทษแม่ของเธอเช่นกัน เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป และมีการแสดงความคิดเห็นกันมากมาย บางคนแนะนำให้เจ้าของเงินติดต่อฝ่ายบุคคลของที่ทำงานเจ้าของบัญชีเพื่อให้หักผ่านเงินเดือนบางคนแนะนำให้แจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์ และบางคนเตือนถึงผลทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้น